ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ TwoToneTalk ดำเนินรายการโดย พลอยศรีสุโร และตปากร พุทธเกต ควบคุมการผลิตโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยศรีสุโรค่ะ
สวัสดีครับตปกรณ์พุทธเกตครับ
พบกับเราสองคนนะคะ ในรายการ <coughs> TwoToneTalk ค่ะ พูดผิด ไม่เคยจะเข้าเรื่องแบบได้แบบถูกต้องเลย
ให้มันไหลลื่นสักครั้งหนึ่ง
ไม่มีนะต้องมีอะไรสักนิดสักหน่อย
ธรรมดาแหละ
ไม่อย่าไปบอกเขานะว่าจัดรายการมาแล้วกี่ กี่ปี
ก็ยิ่งจัดแหละยิ่งเสื่อม
<laughs> ไม่ได้พัฒนา
สมอง
อ๋อสมองเสื่อม
สมองคนจัดเนี่ย
สมองเสื่อม
ลงไปเรื่อย
นะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะเอ๊ะ
ๆครับ
เป็นครั้งสุด เป็นสุดรอบสุดท้ายของเดือน หรือว่าขึ้นเดือนใหม่แล้วนะ
น่าจะเป็นสิ้นเดือน
สิ้นเดือน อ่ะใช่
สิ้นเดือนเมษาสิ้นเดือนที่ร้อนที่สุด
สิ้นเดือน อ่า ใช่ ดิฉันจัดรายการ TwoToneTalk กับ เอ้ย ไม่ใช่ TwoToneTalk Cinema Cafe กับป้าหมูก็บ่นเหมือนกันว่าเป็นเดือนแห่งความเร่า เร่าร้อน
ไอ้เร่าร้อนก็ส่วนหนึ่งนะ
เออ
ค่าไฟก็ส่วนหนึ่ง
ค่ะค่าไฟนี่ไม่ ดิฉันว่าคงไม่ต้องพูดกันแล้วล่ะ เพราะว่า โอ้โห เห็นทั้งสื่อหลักสื่อออนไลน์สื่ออะไรเขาแบบคุยกันจนแบบ โมโห โมโหไปหลายรอบแล้วอ่ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่อยู่คนเดียวค่าไฟแพงกว่าคนที่อยู่บ้านอ่ะ
หมายถึง
คือค่าไฟผมเนี่ยค่าไฟหอหอพักผมเนี่ย
อ่า อ่า
แพงแซงที่บ้านไปแหละ
แทงที่บ้านซึ่งอยู่กันหลายคน ซึ่งเป็นบ้านที่มันควรจะต้องแบบใช้มียูนิตใช้อะไรมากกว่าอย่างนี้ถูกไหม
เออ หุงข้าว
ตู้เสื้อผ้าเอ่อตู้เสื้อผ้า
เออซักผ้านู่นนี่นั่นอ่ะตู้เย็นเออสารพัดปรากฏว่าค่าไฟหอแพงกว่า
ตู้เย็น ตู้เสื้อผ้า ตู้ เหรอ ถามได้ไหมเนี่ย เท่าไหร่
ก็พันกว่าส่วนคือจริงๆมันก็ไม่ได้ไม่ได้แพงแบบแพงทะลุไปขนาดนั้นเพียงแต่ว่า
อ่าอ่า
มันก็ไม่เคยถึงแบบนี้
แหมท้องมาแล้วทันทีปกติขอโทษจ่ายเท่าไหร่คะ
นะค่าไฟไม่มา
หมายถึงมันขึ้นมาเท่าไหร่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
จริงๆผมใช้ไม่เยอะหมายถึงว่าผมว่าผมไม่ได้ใช้เยอะคือแอร์ก็เปิดเฉพาะช่วงที่แบบก่อนจะนอนอะไรเงี้ยบ้างท่านเองแต่แต่มันก็ไม่ได้เปิดตลอดแต่ว่ารอบเนี้ยขึ้นมาประมาณสองเท่าสามเท่า
เออ ร้อนอ่า โห สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
ของดิฉันก็เกือบเกือบห้าพัน
ที่บ้านก็ขึ้นนะหมายถึงว่าจากจากเดิมมันก็ขึ้นประมาณสองเท่าเหมือนกัน
อ่ะ ของดิฉันยังไม่ถึงยังไม่ถึงสองเท่า
เออแต่ค่าหอนี่แบบประมาณเกือบสาม
แต่ก็ขึ้นแบบ จากที่จ่ายอยู่ประมาณ สองพัน ต้นๆ อะไรเงี้ยนี่ก็พุ่งจู๊ดไปที่เกือบเกือบห้าพัน
อืม จี๊ด
ใช่ แต่ก็ไม่เปิดก็ไม่ได้อีก เพราะว่ากลางวันนี่คือเตาอบ
ใช่ มันร้อนมากมันร้อนมาก
มันเป็นตู้อบเลยอ่ะ แล้วที่บ้านมีทั้งสูงวัยและวัยรุ่น อ่าเดี๋ยวนี้เขาเป็นวัยรุ่นแล้วจะบอกเป็นเด็ก
อืม
เด็กกับคนชราก็ไม่ได้เนาะ
อ่า
จริงๆก็คือเด็กกับคนชราแหละ แต่ว่าเราไม่ใช้คำว่าชราเนาะ ก็คือสูงวัยกับวัยรุ่น อยู่ด้วยกันนี้มันก็
อืม
จะให้เขาไปอยู่ร้อนๆกันไร แล้วเราหนีมาพึ่ง แอร์ที่ทำงานมันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ
อืม
เขาก็ต้องเปิด ซึ่งมันก็เป็นเรื่อง เรื่องที่จำเป็นนะ
มันมัน <clears throat> มันเข้าใจได้ว่ามันร้อนอ่ะมัน
อืม
แล้วก็จริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบเปิดแอร์นะหมายถึงว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเปิดหน้าตรงหน้าต่างรับลมอ่ะแต่พอเปิดปั๊บ
อืม รับรับลมหรือรับฝุ่น
รับปั๊บเออนั่นแหละฝุ่นไม่พอยุงนี่แบบโอ้โห
ปั๊บเข้าให้
สารพัด
นะ
ไม่รู้จะคุ้มค่ายาไหมเพราะงั้นเปิดเปิดไฟเปลืองแอร์ก็ต้องยอมอ่ะบางที
ก็นั่นแหละนะ เรื่องนี้เราคิดว่าคุณผู้ฟังหลายคนน่าจะได้รับผลกระทบโดยทั่วทั่ว
ทุกคนแหละตอนเนี้ยตอนนี้ทุกคนเพราะว่าค่าไฟมันเป็นการแชร์ลิงระหว่างภาคครัวเรือนกับภาคอุตสาหกรรมไปแล้วนะ
อืมใช่
มันก็
แล้วก็ได้ ได้ข่าวมาแว่วๆเลยนะ ไม่รู้ยังไงว่าค่าน้ำก็จะขึ้น เพราะว่าค่าไฟมันเขา
อ่าใช่ ค่าไฟจะลดครับ
อืม
ลดศูนย์
จุดศูนย์เจ็ด
อ่าสุดยอดโอ้ยโอ้โห
<laughs> ต้องฉลอง
เอ้ย
<laughs>
เอ้ยเปิดแอร์ทุกวันเลยเอ้ยอ้าย
อ่ะ <laughs> ไม่น่าเริ่มเลย <laughs> นะ
ไปนั่งคำนวณเนาะไปนั่งคำนวณดูเราจะรู้สึกว่าอืม
ลดไปได้เยอะมากเลยอะ
เหมือนทำตังหายไปคือเหมือนกับกำตังไปจ่ายเงินแล้วก็ตังตัง
ได้ทอนเหรอ เขาเรียกอะไรได้คืน
เออได้ทอนสัก สักสองสามบาทอะไรเงี้ย
นะ
ซึ่งแบบโอ้โห
<laughs>
ดีใจ
ดีใจมาก
เออ
ตามนั้นวันนี้ไม่ได้จะมาพูด
สงสารโปรดิวเซอร์อีกแล้ว
วันนี้ สงสารคุณทเด้ พี่ทเด้นะ วันนี้จะไม่ได้มาพูดเรื่องค่าไฟหรืออะไรใดๆนะแต่ว่าจริงๆสืบเนื่องนิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เป็นข่าวที่ ที่ช่วงสัก สองสาม สัปดาห์ก่อนเนาะ ที่เราพบว่ามีการ เอ่อ เขาเรียกนะ
อินฟลูเอนเซอร์
อ่า ถูกฆาตกรรมอ่ะ ตอนนี้เราพูดได้ยัง เขาเขาตัดสินแล้วใช่ไหม
อ่า ในในทางในทางในทางข่าวเนี่ยผมว่ามันยังไม่ได้เป็นคำที่ตัดสินขนาดนั้นแต่ว่า
แต่ข่าวมันเงียบไปแล้วอ่ะ อืม อืม
เอาเป็นว่าตัวน้องเนี่ย
อืม
ตามข่าวล่าสุดก็คือคาดว่านะคาดว่าถูกฆาตกรรมเพราะว่า
อืม อืม
เอ่อเขาเขามีอะไรนะมีการให้ข่าวว่าขึ้นอ่าย้อนความไปคือน้องน้องจีจี้แล้วกันเนาะ
อืมน้องจีจี้เนี่ยเนาะ เน็ตไอดอลเนี่ย
น้องจีจี้ที่เราน่าจะน่าจะเห็นจากหน้าข่าวกันนะครับก็มีคือมีข้อมูลประมาณว่าน้องถูกยิง
อ่า อืม เสียชีวิต
โดยไม่รู้ตัว
อ่ะ
เพราะว่าสภาพสภาพตอนเสียชีวิตคือมีการอาการที่ที่บ่งชี้ว่าน่าจะไม่ไม่รู้ตัว
อืม อืม
ก่อนจะถูกยิงอะไรประมาณนี้นะเพราะงั้นจะใช้คำว่าถูกฆาตกรรมก็น่าจะได้
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยในทางในทางข่าวเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยก็ก็ขอให้มันเป็นเรื่องของสุดท้ายที่
อืม
ตำรวจเขาจะเป็นคนอธิบายกันละกันเราพูดไปมันก็จะเป็นการพูดเกินข่าวไป
ใช่แต่แต่ตอนนี้ เหมือนข่าวเงียบแบบช่วงนี้ข่าวอาจจะแบบเงียบไป
ก็จะโดนข่าวอื่นมากลบ
ใช่
เพราะว่าตอนนี้ด้วยความที่ว่า
แล้วก็มีเรื่อง
คดีของน้องจีจี้อาจจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนัก
อืม
เพราะว่ามุมหนึ่งก็คือมีผู้เสียชีวิตสองคนอยู่ในห้อง
อืม
ที่มันที่มองดูว่าเป็นห้องห้องปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อใช่ ก็ แต่ว่า แต่ว่าแน่นอนมันก็จะมี มันจะมีข่าวที่ตามมาว่า ก็จะมีคนมา เผยประวัติน้องจีจี้นะ
อืม
แล้วเพราะว่าดิฉันเองก็รู้จักจีจี้จากข่าวนี้
เฮ้ย แต่ผมอะ อันนี้แบบเล่า
อ่า
เล่าให้ฟังนิดนึงว่าผมอะด้วยความที่อยู่ในกลุ่มถ่ายภาพอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วผมก็เห็นน้องตั้งแต่สมัยที่น้องเข้าวงการใหม่ๆ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่มันวงการดารานะ
อ๋อ
แต่เป็นวงการที่แบบมาถ่ายภาพเป็นนางแบบอะไรเงี้ย
อ่า เป็น อ่า อ่า
ซึ่งแบบเฮ้ยเรารู้สึกว่าน้องคนนี้หน้าตาน่ารักมากเลยนะ แต่เป็นเด็กมัธยมอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งแบบ
อืมอืม ตอนโน้นนะ
เออโตขึ้นมาคงแบบว่า
อ่า
เออ น่าติดตามอ่ะ เป็นคนที่แบบเหมือนเหมือนอารมณ์ไอดอลคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า
อ่า
ถ้ามันมีคำว่าโอชิอะไรเงี้ยนะ เราก็จะพยายามคอย
อืม
เขาเรียกอะไร คอยดูคอยไลค์ให้อะไรเงี้ย
อา
เออทรงแบบนั้น
คอยติดตามผลงานอยู่
เออ แต่ว่าพอตอนหลังๆเนี่ย พอน้องโตขึ้นน้องก็จะอาจจะแบบลุคเปลี่ยนไปเป็นแบบสาวเปรี้ยวบ้างอะไรเงี้ยทำงานที่มันค่อนข้างจะรับงานที่กว้างขึ้นอะไรเงี้ย
เป็นผู้ใหญ่หน่อยอาอ๋อ
อันนี้ผมก็ไม่ไม่ค่อยจะได้ตามเท่าไหร่
อืม
แต่มาเห็นอีกทีนึงก็คือแบบกลายเป็นข่าวแบบนี้แบบโอ้โหช็อกนะ
อืม อ้าว เศร้าเนาะ
ค่อนข้างช็อกเลยอะ
รู้สึกเสียใจนะแล้วก็
เออ
แต่ว่ามันก็จะมีเหมือนกับ อันนั้นก็คือมุม มุมของฝ่ายหญิง มุมของฝ่ายชายก็จะมีการออกมา ไม่รู้คุณต่ายเห็นข่าวหรือเปล่า ที่แบบว่ามีการหลุดแชต
อ่า
ว่าแบบว่าฝั่งผู้ชายเนี่ย
มีการ
มีการพูดถึงคุณอ่า
ความรุนแรงบางอย่าง
อ่า มี มีความรุนแรง มีการโชว์ภาพอาวุธอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็มีข้อความที่หลายอย่างมันดูเหมือนกับ อ่า จะดูถูก
อันนี้ว่าตามนะ ว่าตามว่าตามข่าวนะ
เพศหญิงหมายถึงว่าตามอ่าใช่
อ่าว่าตามข่าวนะ
อันนี้เราไม่ได้พูด หมายถึงเราก็ไม่ได้พูดเองนะ เราก็ดูจากข่าวที่แบบเขามีแคปแชทหลุดออกมาที่คุยกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
แต่อันเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจริงๆมันก็จะมีหลายคนที่คุยว่า
อืม
เออ ทำไมอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้แล้วออกมาไม่ได้
อ่า ทำไมต้องทำไมต้องทนอยู่อย่างนั้น
อะไรอย่างเงี้ย ทำอ่า แล้วก็จะมันจะมีคำคีอีกคำหนึ่งที่ชอบพูดกันก็คือว่ารักๆเลิกๆ
อืม
อ่าประมาณนี้นะ ซึ่งจริงๆตรงนี้ก็เป็นจุดที่ ที่พอดิฉันเห็นข่าวปุ๊บแว็บแรกดิฉันจะไปนึกถึงคำว่า toxic relationship
อ่า
ก็คือความสัมพันธ์แบบแย่ๆ toxic ก็คือแบบเป็นพิษ
เป็นพิษอ่า
นะ ซึ่งอันนี้มันจะเป็น เป็นคำที่ ที่ เอ่อ ใช้กันใน ในการพยายามจะนิยาม
ครับ
รูปแบบความสัมพันธ์แบบหนึ่ง
อยู่กันไปแบบทรมาน
อ่า นะ ซึ่งมันจะมีอีกคำหนึ่งตรงกันข้าม ไม่ ไม่เชิงตรงกันข้าม แต่ว่ามีคำที่เขาใช้คำว่า healthy relationship ซึ่งอันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์แบบที่ healthy ก็คือมีสุขภาพดี อันนี้ก็อาจจะรวมไปถึงสุขภาพกายสุขภาพใจมาด้วยนะ
อ่า สุขภาพจิต อืม
อันนี้นะคะ ทีเนี้ยจากวันนี้มันเป็นบทความของเว็บ เอ่อ ดับเบิลยู เอ็ม ที ดี นะ the ดับเบิลยู เอ็ม ที ดี ดอท คอม เขาพูดเรื่อง healthy relationship สำรวจความสัมพันธ์ที่ดีต่อใจมีลักษณะอย่างไรใช่เราหรือเปล่า
ครับ อืม
แหม มาชวนคนที่ไม่มีความสัมพันธ์พูดคุย <laughs> เรื่องความสัมพันธ์ เอ้า ก็ไม่เป็นไร เรา เราก็ได้พึงตระหนักไว้นะว่าในอนาคตนะ ถ้าเราอยากจะมีความสัมพันธ์เนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นยังไง แต่ก่อนที่จะไปถึงความสัมพันธ์ที่ดีมีลักษณะเป็นยังไงเนี่ย ลองดูซิว่าตอนนี้คุณผู้ฟังอยู่ใน ความสัมพันธ์ที่เขาใช้คำว่ารักเป็นพิษ
เป็น toxic ไหม อ่า
นี่หรือเปล่านะ มีอะไรบ้างเนี่ย ลองดูซิมีสัญญาณอะไรบ้าง อย่างเช่นเขาบอกว่าเราเนาะไม่กล้า ไม่กล้าพูดถึงความรู้สึกหรือว่า หรือว่าแย้งเพื่อตัวเองนะ แล้วก็คู่ของเราเนี่ยมักจะไม่รับฟังแล้วก็มองข้ามไม่ให้ความสำคัญ นะเราไม่
คือคบกันแต่ว่าไม่
อ่า
ไม่สามารถ เอ่อ เขาเรียกอะไรอธิบาย
เปิดเผย
เออหรือเล่าความ
อ่า
ความในใจตัวเองได้
ใช่นะ
อืม
อ่าหรือว่าคู่เราเนี่ยนะไม่ให้ความเคารพความรู้สึกหรือว่าไม่ให้พื้นที่ส่วนตัวกับเรา
อา
มันมันจะมีการใช้กำลังนะล้อเลียนด้วยคำพูด
อืม
นะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นตัวตลกในสายตาคนอื่น
โอ้
อันนี้
อันนี้ไม่ดีนะ
เจ็บนะ เออ
คือถ้าแบบว่า
ถ้าอยู่กันเองสองคนยังว่าไปอย่างนะอันนี้มีบุคคลที่สาม
เออคือผม ผมอะ อันนี้อาจจะ อาจจะอนุญาตแซม ๆ ไปเนาะว่า
อืม
ของเรา ของ ของผมเนี่ยจะมีวิธีการ คือถ้าเกิดคบกับใครจะ จะบอกกันไว้ก่อนเลยว่า ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยเราจะไม่ฉีกหน้ากัน
อืม อืม
แต่แบบอยู่อยู่ข้างหลังอะ
แต่จริงๆมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นไหมเนาะ
เอออยู่ข้างหลังนะ จะทำอะไรก็ทำ จะคุยอะไรก็คุย แต่ว่าอยู่ต่อหน้าเนี่ยเราจะไม่ฉีกหน้ากัน
อ่า อ่า
เนาะ
หรือว่าคู่ของเราเนี่ยนะมักจะตัดสินใจใดๆก็ตามเลยที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เนี่ยนะโดยที่ไม่ได้ถามความคิดของเราก่อน
อืม
แต่ตัดสินใจไปเองบางทีอาจอันนี้อาจก็อาจจะต้องมองเป็นเคสนะบางทีอาจจะปุบปับบางเรื่องอาจจะต้องตัดสินใจเลยอย่างเช่นจะซื้ออะไรกินอะไร
เออ คิดแทนอะคิดแทน
คิด อ่าแต่ว่า
แต่มันคง มันคงใช้กับทุกเรื่องไม่ได้เออ
แต่มันคงไม่ใช่บ่อยๆใช่ หรือว่าเราเนี่ยมีคู่เนาะแต่เราก็ยังรู้สึกโดดเดี่ยวนะแล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจว่าคู่ของเราเนี่ยจะอยู่เคียงข้างเราโหอันนี้ก็เริ่มแบบ
อืม อันนี้มันไม่มั่นใจ
เออเริ่มลงเหวแล้วนะเริ่มรู้สึกเหวว้าว้าเหว
อืม แต่งี้ต้องคุยนะ ถ้าเรื่องแบบนี้มันต้อง
เออ
ต้องคุยอะ
นะหรือว่าเขาใช้ความรุนแรงข่มให้เราเนี่ยรู้สึกกลัวเสียความมั่นใจนะไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายทำลายข้าวของขณะที่เราอยู่ด้วยกันหรือว่าใช้คำพูดนะที่ทำให้เรารู้สึกด้อยกว่าอันนี้ก็จะคล้ายๆในเชิงของ
การกด
harass นิดหน่อย
อา การกดเอาไว้
นะทั้ง ใช่นะรวมไปถึงการบูลลี่ต่างๆทั้งทั้งวาจาทั้งทางร่างกายด้วยนะคะอ่ะ <laughs> คุณตาส่งสัญญาว่าหมดเวลาครึ่งแรกแล้วเดี๋ยวเราพักก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันเรื่องนี้ต่อค่ะ
อืมไม่ได้แล้ว ครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม อาร์ เอ็ม ยู ที Moving Towards Innovative University
ค่ะวันนี้มาชวนคุยเรื่องของเอ้าเราต้องบอกกลับเข้าสู่ช่วงที่สองด้วยสิ เห็นไหม
อยากทำอะไรก็ได้
เออไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็น
แพตเทิร์นเออ
มาตรฐานเลยไม่แพทเทิร์นนะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ TwoToneTalk นะคะก็วันนี้มาชวนพูดคุยเรื่องของอ่าความสัมพันธ์นะซึ่งในในวันนี้เราจั่วหัวกันเรื่องของสัญญาณของความรักเป็นพิษนะหรือที่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า
ครับ อืม อืม
toxic relationship นะว่าเราดูซิว่าเราอาจจะอยู่ในมี ความสัมพันธ์แบบเนี้ยทุกวันเนี้ยนะมันเรารู้สึกยังไงเรายังแฮปปี้อยู่หรือเปล่าหรือว่าเรายังแบบเอ๊ะลังเลลังเลว่าสิ่งที่เขาทำกับเราเนี่ยมันถูกมันมันมันยังไงนะมันทำให้เราเกิดความไม่สบายใจหรือเปล่านะบางทีเหมือนอย่างที่บอกว่าอาจจะมีสัญญาณออกมาละแต่ว่าแต่เรายังปฏิเสธตัวเองบางคนจะเป็นแบบว่าเฮ้ยไม่ใช่หรอก
อืม อา
นะเขาก็เป็นอย่างนั้นของเขามาตั้งนานแล้วแต่ไอ้เป็นตั้งนานแล้วเนี่ยแหละนะ
เออ
มันมันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่เขาเรียกอะไร ไม่น่าอภิรมย์
ครับ
นะ ทำให้เราเสียความมั่นใจ ทำให้เรารู้สึกด้อยกว่านะ อันนี้ก็ เอ่อ เมื่อสักครู่เราจะต่อเรื่องของสัญญาณต่อเลยไหม หรือเราจะ
ได้ๆเอาให้ครบ
นะ เมื่อกี้เราพูดกันไปบางสัญญาณบ้างแล้วนะ ทีนี้เรามาดูต่อว่ามันมีสัญญาณอะไรอีกบ้างที่จะ เอ่อ ทำให้เรารู้ว่าความรักของเราเนี่ยเป็นพิษนะอย่างเช่นเขาบอกว่าเราเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนแผนให้เข้ากับความสะดวกของคู่ของเราเสมอ
ครับ ครับ
อ๋อ ไม่เคยมีเวลาเป็นของเราเลย เราจะทำอะไรก็ต้องแบบ นึกถึง เขาก่อน
อา
อ่า ไม่ไม่ เขาไม่เคยจะทำอะไรแล้วนึกถึงเราเลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็
คือเขาต้องเป็น
เป็น
เรื่องแรก ๆ ในชีวิตเรา
อ่า สิ่งที่เขาจะทำเนี่ยจะแบบเหมือนกับอะไร ต้องเป็นของเขาก่อนประมาณนี้
อา
นะ มองไปมองมา เอ๊ะ คู่เราหรือเปล่านะ ทะเลาะกันทีไรนะ เราจะเป็นฝ่ายรู้สึกผิดหวังแล้วหายโกรธไปเอง อืม
ก็คือเขาไม่ง้อ
อ่า ในขณะที่อีกฝ่ายนึงก็รู้สึกว่าทุกอย่างโอเค
เขาจะไม่เคยผิดเลย
ปกติดี
อา
นะ ไม่รับรู้ความรู้สึกของเราเลย
แต่อันนี้บางทีก็
นะ
ก็เป็นนะ
อืม
หมายถึงว่าบางเรื่องที่มันรู้สึกว่ามันเล็กน้อยมาก ๆ อะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะแบบปล่อย
อ่า
ๆ ไป อะไรเงี้ย
ก็ลอง ก็ลอง ลองเช็คดู
เออแต่บางทีมันก็เป็นเรื่อง
นะ
เรื่องเล็กของเราอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ของเขาก็ได้นะ
อ่า ใช่ หรือว่าเราก็เป็นฝ่ายที่จะพยายามปรับความเข้าใจแล้วก็ยอม ยอมถอยเพื่อที่จะคงความสัมพันธ์อันเนี้ยต่อไป
ครับ
แต่ในวงเล็บคือเราทำอยู่แค่ฝ่ายเดียว มันยังไม่เจอจุดตรงกลาง
เออ
อันนี้ก็ลองดูเนาะว่า ว่า เอ่อ มันมีสัญญาณต่างๆเหล่านี้นะ บางทีเนี่ยสัญญาณมันอาจจะเกิดมาปุ๊บดับไป
อืม
แป๊บแป๊บแวบแวบมามาไปไปนะ ก็อาจจะ มันก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร มามาหายหายได้ แต่ถ้ามันอยู่อย่างยาวนาน แล้วที่สำคัญเกิดขึ้นซ้ำๆเนี่ย มันก็อาจจะเข้าข่ายเรื่องของการเป็น เอ่อ toxic relationship เพราะฉะนั้นลองดู
อืม
ด้วยละกันนะ แล้ว ความที่บอกว่าแล้วความสัมพันธ์ที่ดีล่ะ มีลักษณะเป็นยังไง สำหรับคุณตะ คุณคิดตะคิดว่าความสัมพันธ์ที่ดีต้องเป็นยังไงคะ
ความสัมพันธ์ที่ดีก็เป็นความสัมพันธ์ที่
เออ
ที่น่าคบต่อไปอะ <chuckles> มันยังมีความสุขดีอะ
อ่า ที่ ที่เรารู้สึกว่าแบบ สุขภาพ ใช่ไหม
อืมจริง
อ่า
ๆ จริง ๆ ผมว่าไอ้เกณฑ์ตรงนี้มัน มัน มันแต่ละคนมันคงบอกได้แหละ เพียงแต่ว่าเราอะยอมรับมันหรือเปล่าว่า
อืม
เฮ้ย ที่อยู่ตอนเนี้ยมัน <tsk> มันไม่โอเค
มันเป็นยังไง
เออ หรือมันโอเคดีอยู่แล้ว อะไรเงี้ย
จากบทความเนี้ยเขาบอกว่ามันจะมี สี่ หลักเกณฑ์พิจารณาความสัมพันธ์ที่ดี อันดับแรกคือเรื่องของการขอบ พูดถึงขอบเขตนะ ก็คือว่าบางทีอาจจะต้องหาจุดกึ่งกลางนะ ที่พอดีกันระหว่างเราสองคน นะ แล้วแบบมีเรื่องอะไรบ้างที่เรา เอ่อ รับได้
อืม
นะ เอ่อ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่เราอยากจะแบบขอเก็บไว้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของเราคนเดียว
เออ
นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะต้อง คุยกันนะ จริงๆแล้วมันรวมไปถึงพวก ร่างกายของใช้ส่วนตัวการใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์ด้วยนะ
อือ ๆ ๆ ๆ
บางทีเราอยากจะเป็นของเราแบบนี้เนี่ย ไม่รู้สิ อาจจะต้องแบบหาจุดกึ่งกลางที่ ที่ ที่จะต้องคุยกันนะ หรือเรื่องของ
อืม
การสื่อสารอันนี้ก็ชัดเจนเนาะว่าว่า เอ่อ ถ้าเราเป็นคู่กันเราอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเราไม่กล้าพูดเนี่ย ดิฉันก็มองว่ามัน
อา
มันเสียสุขภาพ
วันหนึ่งมันก็จะวันหนึ่งก็จะระเบิด เชื่อเหอะ
อ่าใช่ไหม
วันนี้ไม่พูดวันหน้าก็ต้องพูด
เออ คือเราต้องทั้งกล้าพูด แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องยอมรับฟัง
เออ
อีกฝ่ายด้วยนะ คือแบบเราสามารถที่จะพูดบอกเล่าความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมาได้ อะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ เอ่อ ที่ดีนะ หรืออย่างข้อสามเนี่ยเรื่องของความเชื่อใจ
ครับ
นะ อันนี้ก็แน่นอนเราต้องมีความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะ อันนี้ก็จะเป็น จริงๆน่าจะเป็นเกณฑ์หลักๆเลยนะว่าเออ
มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องพื้นฐานเลยนะ
เออ
คือมันไม่ ไม่น่าจะเป็นต้องเป็นข้อด้วยซ้ำ
<chuckles>
<laughs> ใช่ไหม คนจะคบกันมันก็ต้องแบบ
เออ ใช่ เราก็ต้องเชื่อใจว่า อืม
ไว้ใจกันอะ
ใช่
มันต้องให้ใจกันด้วยนะ อืม
แล้วก็เรื่องของความยินยอม อันนี้ก็เขาบอกว่าคนรักกันไม่ได้หมายความว่าเรามีสิทธิ์เหนือร่างกายหรือว่าความคิดของกันและกันนะเราจะต้องมีการแสดงความยินยอมนะ
อืม
ซึ่งเป็นอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นนะ เอ่อ แล้วก็ไอ้การยินยอมกับเรื่องนึงก็ไม่ได้หมายความว่าจะเอาไปใช้กับ
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องนะ อาจจะต้องมีขอบเขตนะคะว่า เอ่อ ว่าเราจะยินยอมพร้อมใจกันแค่ไหนตรงไหนที่เกินหรือว่าล้ำเส้นแล้ว
เอ๊ะเมืองไทย
นะคะ
เมืองไทยนี่เขา
ดูยากเนอะ
เขามีไอ้นี่ไหม ที่ข่มขืนภรรยาหรือสามีตัวเองมีไหม
ก็จริงๆก็ได้นะ
รู้สึกมันจะมีกฎหมายตรงนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ จริงๆมันก็เป็นเรื่อง แต่ว่ามัน เออ ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นข่าวเนาะ
มันจะไม่ ไม่ค่อยฟ้องกันหรือเปล่า
อาจจะมีแต่ว่าไม่ ไม่มีคนไปทำข่าวไง
อาจจะเป็นอย่างนั้น แต่เหมือนแต่เหมือนว่า
หมายถึงว่าคนธรรมดาก็ไป
เหมือน เออ เหมือนว่าเคยได้ยินไอ้เรื่องกฎหมายประมาณนี้เหมือนกันว่า
ตำรวจ
คือจะย้อนกลับมาเรื่องของการยินยอมนะว่า
อืม
มันไม่ใช่ว่าการเป็นผัวเมียกันแล้วแบบ
แล้วใช่
ถ้าจะทำอะไรอย่างนี้ก็ต้องทำได้อะไรอย่างนี้นะ
ประเด็นเนี้ยถูกตีฟูมากในต่างประเทศโอ้โหเป็นทั้งซีรีส์
อืม
เป็นทั้งหนัง เป็นอะไรทั้งเต็มไปหมดเลย ไอ้เรื่องที่ว่าเป็นสามีภรรยาแต่งงานกันแล้ว เนี่ยมัน
อืมจะทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะ
ใช่ แล้วมักจะเกิดเหมือนอย่างที่บอก มันมักจะเกิดขึ้นในบ้าน
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นจากการที่เพิ่งแต่งงานใหม่ๆด้วยนะบางเคสก็คือว่า
ครับ อยู่มานานแล้ว
ลูกคนที่สอง อะไรอย่างเงี้ย มันมันมีความ
อืม
ความละเอียดอ่อนเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้อง ต้องพูดยากมากเลยเรื่องของความยินยอม แล้วมันเป็น
เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว
ใช่ แล้วมันเป็นประเด็นที่คุณจะต้องสอนลูกสอนหลานด้วยอะสำหรับดิฉัน
ครับ
ดิฉันก็มองว่าแบบนั้นนะคะ ทีเนี้ยในบทความเนี่ยเขาบอกด้วยว่าแล้วเราจะ ถ้าเราพบว่าความสัมพันธ์ของเราเป็นพิษเนี่ย เราจะเดินออกมายังไง
เออ
เพราะมันชอบมีคนบอกว่า เอ้า รู้แล้วว่าแย่แล้วทนอยู่ทำไมอะ
อา
ทำไมต้องใช้คำว่าอะไรนะที่เขาใช้กันรักๆเลิกๆนะ
อา
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็กลับมาดีกัน หรือบางคนก็จะชอบ ชอบพูดว่า โอ๊ย เป็นเรื่องปกติ
เป็นคู่เวรคู่กรรม
อ่า เขาอะไรนะ เป็นปัญหาแบบ เป็นคน
ลิ้นกับฟัน
เออ เออ ต้องไปต่อไหม
ไม่รู้
ไม่ต้องร้องแล้วนะ
<laughs> อย่าเลยอย่าเลย
อ่า ประมาณนั้นนะ ก็บอกว่า ก็ลองดู เขามีอยู่ สี่ ห้า ข้อเนาะ เขาบอกว่าให้ยอมรับความจริงนะ
ครับ
ยากเหมือนกันนะ
เออ คือถ้า
<laughs>
คือถ้ายอมรับเนี่ยใจมันจะเลิกไปครึ่งแล้ว
อ่า
ใช่ไหม <chuckles> บางที บางทีมุมก็ ก็เข้าใจนะแต่แบบบางทีก็ต้องมา
เออ
มาชั่งใจกันว่า เอ๊ะ แล้วเราจะ จะทนไปเพื่ออะไรเหมือนกันเนาะ
เออใช่
อืม
อันดับแรกยอมรับก่อนว่ามัน ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
นะ คน คนที่เราอยู่ด้วยเนี่ยนะ คู่ของเราเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้นำพาความสุขมาแบบที่เราอยาก ที่เรา ที่มันควรจะเป็น
อืม
นะ เสร็จแล้วก็เขาบอกให้ลองปลดปล่อยความรู้สึกของเราให้อีกฝ่ายรับรู้
ครับ
นะ ก็คือเหมือนกับว่าอะ
เล่าให้ฟัง พูดออกไป
ไปบอกก่อน ใช่ไหมก็อันนี้เขาใช้คำว่าเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้าย
เออ
<laughs> โอกาสสุดท้ายที่เราจะมอบให้กับความสัมพันธ์
อืม
นะใช้การอธิบายความรู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นเรารู้สึกยังไงนะ เออ ฉันรู้สึกไม่มีความสุขที่จุดๆๆนะ แทนการใช้คำพูดว่าเธอทำให้ฉันรู้สึกแย่เพราะ อ่าประมาณนี้
อืม
หรือว่าเขาก็แนะนำดีนะ นี้ชอบนะ เขาบอกว่าให้เขียนความรู้สึกออกมาก่อน
อา
บางทีเราอาจจะพูดออกมาไม่ได้ ก็ลองเขียนนะ จะได้ระหว่างการเขียนจะได้เป็นการทบทวนไปด้วยว่า เออ มันจริง มันเท็จ ใช่ไหม อ่า
ครับ
มันเป็นยังไงอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น
อืม
นะคะ แล้วก็ค่อยลองไปคุยกับเขานะ ข้อสามเขาบอกให้ตัดสินใจแน่วแน่นะ เมื่ออธิบายความรู้สึกของตัวเราเองแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาที่จะคิดแล้วล่ะว่าเราจะเดินหน้ายังไง
ครับ
นะ จะเอาการตอบกลับของคู่ของเราเนี่ย แสดงให้เห็นว่าเป็นยังไงนะ จะเมินหรือไม่เมินอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็อาจจะต้องเข้าไปสู่กระบวนการที่ต่อไป คือเขาแรกกระบวนการที่จะพูดคุยกันต่อไป แล้วเราจะมีความสัมพันธ์กันยังไงนะ ว่าเราจะอยู่ต่อ เขาเรียกอะไรนะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ประมาณนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ข้อสี่เขาบอกว่าให้ใช้เวลากับผู้คนที่มอบพลังบวก อันนี้ก็จริงนะ บางทีแบบเออไปอยู่กับคนเพื่อนๆรอบข้างที่เขาทำให้เรามีความสุข มันก็อาจจะช่วย ช่วยได้
ครับ
ในในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนอย่างที่บอกนะ ถ้า ถ้า ถ้ารู้แล้วว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะ เราจะ เราก็ควรจะต้องเดินออกมา กับอีกอันนึงที่
อืม
ที่คิดว่าน่าจะแนะนำได้ก็คือลองปรึกษา จริงๆเขาเรียกว่าอะไรนะ จิตแพทย์หรือ หรือผู้ให้คำปรึกษาเนี่ย เขาอาจจะช่วยได้ก็ได้นะ บางทีบางเรื่องเรา เราไม่รู้จะไปยังไงต่อนะ เราไม่รู้จะทำยังไง เราไม่กล้าที่จะเดินออกมา เราไม่กล้าที่จะทำวางตัว เราไม่กล้าที่จะดีลกับเขาอย่างเงี้ยนะเราก็ลองปรึกษาผู้ที่เขามีความเชี่ยวชาญนะ
ครับ
เขาจะได้ช่วยเหลือเราได้นะคะ อ่ะ
จริงๆมันมีมันมีนอมหนึ่งก่อนก่อนก่อนจะจบเนาะขออนุญาต
อืม
แถมนิดนึงก็คือ ผมเคยคุยกับเด็กอยู่สองสามคนที่แบบว่าชีวิตเป็นทรงแบบเนี้ยคือมัน
อืม
relation toxic สุดๆเลยนะ แต่ว่าทำไมยังทนกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วได้คำตอบคำตอบหนึ่งที่มันน่าน่าสนใจ
อืม เออ ว่า
คือผู้หญิงไทยมันจะมีคำคำหนึ่งที่เขารู้สึกฝังใจอยู่คือว่า
อืม
ผู้ชายคนนี้เป็นคนแรกของเขา
โอ้ มีไว้ อ่ามี
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันกลายเป็นว่า
ภาพ
ก็เลยต้องต้องทนอยู่ไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ว่าทำไมก็ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
นะครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่อาจจะต้องแบบให้ผู้ปกครองครอบครัวอะไรเงี้ยดูแลนิดนึงว่า คือโอเค การรักเดียวใจเดียวกันมี
มันก็ดี
คู่ผัวตัวเมีย
อ่ะ
คนเดียวเนี่ย มันก็คงเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแหละ แต่ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ในชีวิตจริงในปัจจุบันเนี้ย
อืม
แล้วก็มันคงไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุณจะไปพลาดท่า <laughs> ให้กับให้กับใครสักคนหนึ่งซึ่งซึ่งมันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดอ่ะ
อืม
เออมันก็ต้องยอมรับแล้วก็อาจจะต้องเดินหน้าต่อไปครับผมยังรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ได้จบแค่ตรงนั้นนะนะ
อืม อ่ะ
เอออย่างไรครับขอกำลังใจครับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายทุกคนก็แล้วกัน
ใช่ แล้วก็รวมไปถึงเพศอื่นๆที่มีคู่ที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์อ่า
เออ อ่าอ่า
พูดแบบนั้นดีกว่า
จริงๆตอนนี้มันก็ทุกเพศนะที่มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้
ใช่ไม่ ไม่อยากจะระบุไปนะ แต่ว่าให้ลองดูคู่ของเราเท่านั้นแหละว่าเออ
ครับ อืม
เกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะคะ ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตกันละกัน
เออ
นะ สัปดาห์นี้อาจจะมีสาระหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ขอลาไปก่อนนะ
มีสาระบอกมาแล้วแต่คนที่เล่าเนี่ยสองคนเนี่ยไม่มีคู่
<laughs> ก็ไม่เห็นเป็นไร <laughs> นะ อ่ะ ลาไปแล้วค่ะ ยังไงเจอกันใหม่ครั้งหน้าสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือติชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ เอ็ม ยู ที ที เรดิโอ หรือทาง ไลน์ Official at อาร์ เอ็ม ยู ที ที Radio.